วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพามาชมที่ Lucky Sound นะครับว่าภายใน1วันเนี่ยผมทำอะไรกันบ้างนะครับเชิญเลยครับ คันนี้นะครับก็มินิคูเปอร์นะครับเข้ามาติดตั้งระบบเครื่องเสียงนะครับก็คันนี้ผมกำลัง set up นะครับแล้วก็ตรวจความเรียบร้อยนะครับเช็คระบบต่างๆนะครับคันนี้ติดตั้ง DSP Amp นะครับจะต้องทำการ set up ให้เรียบร้อยก่อนนะครับก่อนจูนเสียงนะครับผมโอเคคันนี้นะครับเป็น Benz GLA นะครับเข้ามาติดตั้งระบบเครื่องเสียงจอ Android ลำโพงนะครับตู้ซับวูเฟอร์นะครับอันนี้ช่างเขาก็กำลังติดตั้งลำโพงนะครับเข้าตามตำแหน่งเดิมนะครับผมขนาดไซส์เดิมทุกอย่างนะครับผมส่วนคันนี้นะครับก็จะเป็น D-Max นะครับก็จะทำการ damp ทั้งคันประตูนะครับพื้นนะครับหลังคาทุกอย่างนะครับอันนี้จะเป็นการติดตั้ง tweeter นะครับที่แผงประตูนะครับในตำแหน่งเดิมๆของรถนะครับไม่มีการตัดแต่งของรถนะครับผมการติดตั้งตู้ sub ด้านหลังนะครับเราจะมีการตัดไม้นะครับไม่ให้ sub มันหลุดนะครับเวลาเราขับรถนะครับ ครับจากประสบการณ์กว่า 20 ปีของ Lucky Sound นะครับก็เราติดตั้งเครื่องเสียงนะครับโดยใช้หลักการวิทยาศาสตร์นะครับในการทดลองต่างๆนะครับผมเช่นเดียวกันครับเราก็อยากให้ลูกค้าได้ทดลองฟังเราถึงสร้างห้องนี้ขึ้นมานะครับเป็นห้องทดลองเสียงนะครับสำหรับ test เสียงนะครับลำโพงต่างๆนะครับแล้วลองฟังลำโพงได้เลยว่าเสียงตัวไหนดีไม่ดีห้องนี้นะครับสามารถจะ test ลำโพงได้นะครับ amplifier ได้ subwoofer ได้นะครับแล้วก็ตัวเครื่องเล่นได้นะครับสามารถเห็นข้อแตกต่างของอุปกรณ์นะครับแต่ละชนิดได้เลยนะครับภายในร้านของเรานะครับมีสินค้าให้เลือกมากมายนะครับเป็นแบรนด์ชั้นนำจากทั่วโลกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นจากอิตาลีเยอรมันญี่ปุ่นนะครับต่างๆเรามีให้ลูกค้าเลือกมากมายนะครับลำโพง amplifier นะครับซับวูเฟอร์ต่างๆหรือแม้กระทั่งจอมอนิเตอร์ต่างๆนะครับเรามีให้ลูกค้าเลือกมากมายนะครับรวมทั้งอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์ต่างๆนะครับเช่นฟิล์มกรองแสงนะครับขอแค่ลูกค้าบอกมานะครับทางร้านเราจัดให้ครับผมในส่วนของกล้องติดรถยนต์นะครับเราก็มีนะครับผมแน่นอนครับเรา Lucky Sound นะครับมั่นใจ iRoad ครับผมเพราะอะไรครับ iRoad นะครับเป็นกล้องที่ Made in เกาหลีนะครับมีการรับประกันนะครับยาวนานถึง3ปีเต็มนะครับผมแล้วก็มีระบบดูผ่านมือถือผ่าน Wi-Fi นะครับผมมีโหมดจอดรถนะครับสามารถติดตั้งกับรถยุโรปต่างๆได้ค่อนข้างดีนะครับโดยผ่านสาย OBD นะครับผมมีระบบอัจฉริยะต่างๆมากมายเลยนะครับผมรถที่มาทำเครื่องเสียงที่ร้านเนี่ยส่วนใหญ่นะครับก็จะใช้ iRoad ทั้งนั้นเลยนะครับผม Lucky Sound ครับเรามั่นใจ iRoad ครับผม เพราะประสบการณ์ที่ยาวนานกว่า 20 ปีนะครับ มีรางวัลการันตีความสำเร็จมากมายนะครับ เราใช้ความชำนาญที่เราคัดสรรแต่แบรนด์ดังๆ คุณภาพสูงที่ตอบโจทย์ลูกค้าในปัจจุบันทุก budget เลยนะครับ อย่าลืมนะครับ มองหาเครื่องเสียงรถยนต์ ฟิล์มกรองแสง กล้องติดรถยนต์คุณภาพสูง iRoad มองหา Lucky Sound กาญจนาภิเษกครับ โทรนะครับ 0996192365 Facebook นะครับ Lucky Sound Proshop Line Lucky Sound Proshop ครับผม